ครับวันนี้เรามาที่จันทบุรีพาคุณครูเข้ามา entertain หน่อยนะครับวันนี้คนสำราญงานสำเร็จเราไปดูว่าลานกิจกรรมของเราในรีสอร์ทแห่งนี้เป็นไงบ้างครับที่จันทบุรีครับตามไปเลยครับ ห้องพักฮะฝ่ายหญิงฝ่ายชายชัดเจน ชมรมแม่ครัวนะฮะช่วยกันทำอาหาร แบบปิกนิกกันนะฮะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นครัวนะฮะครัวใหญ่ นำโดยพี่อีทนะแม่ครัวใหญ่ของเราวันนี้นะครับนี่ฮะนี่ครับเป็นครัวใหญ่นะกับพี่จิตรฝั่งโน้นกำลังหุงข้าวกันอยู่นะครับ มีครัวให้นะฮะ เราไปดูลานกิจกรรมของเราครับ ลานกิจกรรมของเราก็มีเครื่องเสียง มีดีเจ เรานำดีเจมาแล้วเครื่องเสียงมาเอง ใช่ครับมา แล้วก็มีเคาน์เตอร์บาร์ที่เป็นเครื่องดื่มครับ แล้วก็มีบาร์กิวตรงนี้ปิ้งย่างตรงนี้ครับกำลังย่างมัมฮะกำลังย่างหอย นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาชมข้างล่างครับไปดูชายหาดกัน ไปดูชายหาดนะครับ ก็จะมี โต๊ะมีอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ที่พักเราอยู่ริมหาดนะฮะ เดี๋ยวพาลงไปดูริมหาด นี่ครับหาด สวยงามธรรมชาตินะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ เรามาชมหาดฮะเดินฮะใส่รองเท้าแตะเดิน ชมหาดกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปข้างบนไปดูข้างบนกัน เป็นไงบ้างครับพี่ลุงฮะ
บรรยากาศดีมากครับท่านผอครับสุดยอดเลยครับ
ใช่เยี่ยมน้ำเยี่ยมครับสุดยอดครับ
นี่เป็นหม่ำเมืองพลครับ
มาเมืองพลนะครับ
แล้วเราได้ไซส์นี้
สูสีไซส์สูสีสูสี
ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป
เอาเชิญแซ่บพวกเราเชิญแซ่บ เชิญแซ่บครับอร่อยอร่อย มันเป็นงานที่เรามาผ่อนคลายกัน เชิญครับเชิญโอ้ยเชิญแซ่บเชิญแซ่บ
ไม่แน่ใจค่ะ
โอ้พูดจริงอร่อยจริง
ไหม
แป๊บเดียวนี่ได้เนรมิตทั้งเต็มโต๊ะเลยนะสุดยอด เอาทุกคนสู้ๆเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมครับเยี่ยม ตื่นแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันมีเสียงดังใช่ เราไปดูว่าพี่น้องเราเป็นยังไงบ้างข้างนอกนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูนะฮะ เสียงดังแต่เช้าใช่ อาหารเช้าของเรานะครับ ที่โรงแรมแห่งนี้ก็จะมี breakfast นะครับเป็น แฮมไส้กรอกไข่ดาวขนมปังแล้วก็ข้าวต้มกุ้งนะฮะ ไม่กลัวเปลืองกุ้งเลยสุดยอดมาก วันนี้เรามาที่จุดชมวิวเนินนางพญา สวัสดีครับวันนี้เรามาที่จุดชมวิวนะจุดชมวิวเนินนางพญา ตามขึ้นไปเลยครับวันนี้เรามาที่จุดชมวิวเนินนางพญา
หัวกับเมียกับปองท้ายแล้วหัวกับเมียกับปองท้ายแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เรามาที่จุดชมวิวนะจุดชมวิวเนินนางพญา ตามขึ้นไปเลยครับ เดินไปชมวิวข้างล่างกันครับ ไปแล้วครับเราจะไปดูเจดีย์กลางน้ำ ลมแรงไปเลย โอเคครับพี่
โอ้ป้าบรรยากาศน่าสวยน่ารัก
มาเรา วันนี้เรามาน้ำตกพลิ้วครับ อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี เดี๋ยวจะไปดูน้ำ ไปชื่นชมธรรมชาติ รับความชุ่มฉ่ำจากน้ำตกกันนะครับ อ้าวดื่มเย้ พระธาตุเรือล่ม นั่น สะดุดรักอีนี่นะพี่จิตรสะดุดรัก มาดูน้ำตกพลิ้วครับ น้ำตกอยู่ตรงโน้นนะครับ ลงไปเล่นน้ำตกกันครับ ทีมงานรอกันข้างล่างแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าเขาเล่นน้ำ สนุกแค่ไหนตามไปดูครับ
ระวังนะครับพอ รื่น
โอ้พี่
ครับพ่อครับ
เป็นไงเย็นป่ะเย็นป่ะ เย็นไหม ปลาตอดสิปลาตอด
ใช่
แล้วมันตอดหำ มันนึกว่าไส้เดือนนะ อ้าวนี่คือปลาอะไรครับพี่
แซลมอนปลาแซลมอนปลาแซลมอน
อ้าวปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนครับ ถึงเวลามันจะไปอยู่ แคนาดา มันจะไปแคนาดาแล้วก็มันจะไปหากินอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดา
ฉันชื่อนามว่าฮิโนกิ
<laughs>
ฉันมีนามว่าฮิโนกิ
ปลาแซลมอนปลาน้ำเค็ม
กินมากินมา
โอ้โหสุดยอด
เอาหาย เออที่คนไหนได้แล้ว ที่คนไหนได้
เราไปดูน้ำตกกัน ดูสิเป็นไงบ้าง เดินขึ้นไป ปลาเยอะครับ ปลาเยอะมาก ปกติก็ต้องหย่อนขาให้ปลาตอด กินพวกหนังกำพร้านะครับ นี่ครับ ปลาเยอะมาก จะลองหย่อนขาให้ปลาตอดดูนะฮะ ดูสิมันจะตอดไหม ลุมตอดแล้วครับลุมตอดแล้ว จักรจีดีมาก จักรจีดีมาก เออ <laughs> ดีครับดี กลับแล้วนะครับ เราจะไปขึ้นรถของเราตรงโน้น ตรงนู้นจะมี สถาปัตยกรรมแปลกๆเดี๋ยวตามกันไปดูครับ วันนี้มาซื้อน้ำผึ้งจันทบุรีครับ
เป็นคนที่ไหนคะเนี่ย
คนขอนแก่น
คนขอนแก่นหน้าตาอย่างนี้เหรอคะเนี่ย
ใช่หน้าตาเป็น
คนขอนแก่นเหมือนเจ้าเลย
มาจากขอนแก่นนะ มาจากขอนแก่นรับตังทอนครับสุดยอดครับ วันนี้มาเดินตลาดอำเภอแหลมสิงห์ฮะ ได้รังผึ้งมาหนึ่งรัง200 บาท
ลองคิดต้องดูให้ดีสักหน่อย
โอ้ เอานี่กินอาหารฝรั่งสเต็กโฮนเดอร์โอ้โหไม่ธรรมดาเลย กินริมหาดพวกนี้เว้ยริมหาด ขักใช่ไหมเอากินโชว์เนี่ย แซ่บป่ะพี่เอาแซ่บเอานัวนัวเอาสุดยอดนะครับกินเลย โอ้โหนี่คือวิถีชีวิตของชาวประมงนะครับ เห็นออกไปแต่เช้านี่กลับมาดูซิว่าได้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างฮะ โอ้ว้าว ของสดๆเลยครับ เป็นอยู่เลย โอ้ปลาหลายชนิด โอ้โหกุ้งก็มีกุ้งก็มี กุ้งมีโอ้กุ้งอย่างนี้ อันนี้คือหาแบบมาสดๆเลยฮะ นี่คือวิถีชีวิตของชาวประมงอำเภอแหลมสิงห์จังหวัด จันทบุรีนะฮะ เมื่อกี้เขาไปดึงอวนมาตั้งแต่เช้าแล้วนี่กลับมาแล้วได้ผลิตภัณฑ์อย่างที่เราพาไปดูนะครับ บ้านเขาก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่คือวิถี ชาวบ้านจริงๆนะครับ